สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำชุดกระโปรงสวยๆอีกชุดหนึ่งค่ะ อันนี้บุภาถักเสร็จ ถัก4วันที่ผ่านมานะคะที่วันหยุด4วันเนาะ แล้วก็ ใส่แล้วก็สวยดีค่ะ มันเป็น2สีนะ เป็น2สี ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะว่า พอถักออกมาแล้วเสื้อสไตล์แบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ออกมาสวยดีแต่ตรงชายนี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ ตรงชายกระโปรง เนื่องจากว่าตอนแรกถักไปพอไปรีดนะคะมันยังสั้นอยู่ก็เลยต่อชายออกมา เป็นแต่ว่ามันก็แปลกๆสวยๆอยู่นะ คือแล้วแต่เรามองค่ะแต่บุภาชอบตรงแขนมันค่ะ อันนี้ใช้ไหม อินโดนะคะไหมอินโดจะเส้นใหญ่เนาะ อันนี้บุภาเป็นคนอ้วนแล้วก็มีพุงนะคะพุงใหญ่นะเหมือนประมาณคนท้อง 4-5 เดือนอะ แต่ทีนี้ว่าใส่ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ พอดูได้อยู่เพราะหุ่นเราไม่ใช่หุ่นนางแบบเนาะ ของบุภานี่ก็คือน้ำหนัก70นะคะน้ำหนัก70แล้วก็มีพุงใหญ่เลยแหละค่ะพุงใหญ่เลย แล้วก็ส่วนสูงเนี่ย168นะ168แต่ชุดนี้ใส่ออกมาก็ไม่ได้รวมมากก็ค่อนข้างพอดีตัวค่อนข้างพอดีตัวนะคะอันนี้ชุด ทีนี้แบบ อันนี้คือคลิปจากนี้นะคะที่สอน คือคลิปนี้ที่สอนนะคะเขาเป็นเสื้อนะเขาเป็นเสื้อทีนี้ว่าบุภาทำออกมาเป็นกระโปรงค่ะเป็นกระโปรงพอดีมันเป็นเสื้อยาวแล้วล่ะค่ะก็ถักต่อออกมาเพื่อที่จะได้ใส่เป็นกระโปรงได้ ก็คือท่านผู้ชมก็ วิธีถักนะคะให้ไปดูในคลิปนี้นะ ในคลิปนี้ทีนี้ว่านางแบบเขาหุ่นสวยค่ะนางแบบเขาหุ่นสวยเขาหุ่นเล็กอ่ะ เขาหุ่นเล็กมันก็สวยแต่ตรงดอกไม้เนี่ยบุภาก็ เอาที่เราติดได้ที่จริงทำเสร็จเมื่อคืนนะคะแต่ว่าทำไม่สวยหรอก <laughs> แต่มันก็พอดูได้ที่จริงมันต้องมีย้อยๆหน่อยนะมีย้อยๆหน่อย ถ้าท่านผู้ชม ลายถักให้ไปดูจากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้บุภาจะถักตรงนี้ให้ดูแต่ว่าไอ้ตรงตัวบนนะมันแค่หลักเฉยๆเนาะมันแค่หลักเฉยๆนะคะจากคลิปนี้นะ แล้วก็มาเป็นชุดกระโปรง นะคะ บุภาว่าสวยนะด้วยไหมอินโดนะคะไหมอินโดนี่ม้วนตก60 บาทนะ60 บาทก็ได้เยอะอยู่นะ แล้วบุภาว่าพอรีดออกมาแล้วมันเป็นเงาสวยนะคะเป็นเงาสวยแล้วก็ ไหมมีน้ำหนักนิดนึงถ่วงๆนิดนึงแต่ว่าสวยค่ะสวยถักออกมาแล้ว ก็บุภาตอนนี้มีสีเหลืองสีอย่างอื่นอยู่เนาะอันนี้แขนเนี่ยค่ะบุภาเป็นแผลเป็นอยู่ตรงนี้เป็นแผลเป็นอยู่ในนี้อันนี้ปิดไม่หมดนะแต่ถ้าปิดลงมายาวแล้วมันไม่สวยค่ะก็เลยเอาแค่นี้ แค่นี้ก็คือดูแขนไม่ได้ยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันนะคะอันนี้ให้ดูมันจะได้ดูสูงเลยนะ ถ้าหงายอย่างนี้มันดูเตี้ยให้ดูสูงอย่างนี้ดูสูงเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็ ใส่ซับในสีฟ้าซับในสีฟ้านะคะทีนี้ตัวกระโปรงนะคะบุภาให้คลุมหัวเข่าหัวเข่าก็เป็นแผลเป็นอีกนะคะ ทีนี้เราก็อันนี้ก็คือของบุภาก็คือทำเพื่อปกปิดส่วนของตัวเองที่มันไม่สวยนะแต่ว่ามันก็ใส่ไปทำงานได้บุภาว่ามันก็โอเคอ่ะ คือใส่ไปทำงานคือตอนแรกนะมันเป็นแขนกุดค่ะแต่ทีนี้ว่ามันต้องใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วมันจะร้อนทีนี้บุภาก็เลยเอามีแขนหน่อยจะได้ใส่เป็นชุดตัวเดียว เป็นตัวเดียวค่ะคือเราไม่ต้องใส่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนนะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวชุดกันค่ะ ตรงคอที่ขึ้นคอนี่นะคะตรงคอนะ ห่างจากตรงคอนี้ออกมาก็1 2 3 4 5 6 คู่12หลัก12หลักนะคะ จากหัวไหล่มาคอเนี่ยแล้วก็จาก อันนี้ตรงไหล่นะคะ จากตรงนี้ขึ้นไป1 2 3 4 5 6รอบ ขึ้นไป6รอบนะคะจากคอเนี่ยนะขึ้นไป6รอบ ตอนแรกทำเหมือนคอสี่เหลี่ยมนะคะแล้วเราก็มาเก็บคอ พอมาเก็บหน่อยมันก็จะเป็นคอปัด ส่วนด้านหลัง เราล่นแค่ ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะอันนี้แถว เราขึ้นไป3รอบขึ้นไป3รอบนะคะขึ้นไป3รอบ ถ้าคนไม่เอาคอกว้างขนาดนี้ก็ขึ้นไปแค่รอบเดียวก็ได้อันนี้บุภาขึ้นไป3รอบนะคะ3รอบไปชนตรงนี้นะเนี่ยค่ะเวลาเรานับเห็นไหมคะแนวนี้ ขึ้นไปแล้วก็ถักวงเป็นคอเป็นคออันนี้ตรงคอนะ ส่วนตรงแขนเราก็ถักต่อออกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะรอยต่อ ช่วงว่าง2หลัก อันนี้ไม่ได้เว้นโซ่นะคะด้วยไหมมันเส้นใหญ่ไหมมันเส้นใหญ่ค่ะเราก็ถักพอรีดออกมามันก็จะตรงอันนี้พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลยนะคะ ส่วนท้องแขน ถามว่าทำไมท้องแขน เรียวเล็กขึ้น สังเกตไหมคะนี่นะคะ บุภารู้วิธีแล้วแหละว่าจะทำให้แขนมันไม่บาน ไม่บานนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะมันจะโค้งขึ้น มันจะโค้งขึ้นตรงแขนนะ ตรงท้องแขน อันนี้ให้ดูเผื่อท่านผู้ชมจะถักด้วยไหมแบบนี้นะ ด้วยไหมแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้มาสอนถักเนาะให้ดู ทีนี้เราถักอันนี้เป็นหลักขึ้น2รอบ3รอบค่ะ3รอบ หลักเดียวๆนะคะ1ต่อ1เนี่ยนะขึ้น3รอบ พอรอบที่4อันนี้ต้องผูกตรงท้องแขนนะคะมันจะได้เป็นแนวมันจะได้ไม่เห็นนะเวลาเราใส่ พอแถวที่4ถ้าใครจะทำเป็นหลักแบบนี้นะเสื้อที่เป็นหลักแบบนี้นะคะแถวที่4เห็นไหมคะ นี่นะ เนี่ยค่ะ2หลักแล้วรวบ2หลักแล้วรวบ2หลักแล้วรวบอันนี้นะ รวมทั้งหมดไอ้ตรงนี้เป็น4 2หลักนะคะพอถัก2หลักแล้วก็รวบ2หลักแล้วรวบเนี่ยค่ะเห็นไหมตรงนี้ เป็น4ฝั่งนี้ก็4ฝั่งนี้ก็4นะคะอันนี้คือเรากระชับให้มันเล็กลงปลายแขนเล็กลงนะคะปลายแขนจะไม่บานนะ พอมาอีกรอบนึงเราก็ถักบนในห่วงของมันธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นหลักธรรมดานี่นะ เป็นหลักของมันธรรมดา พอมาอีกรอบหนึ่ง เราก็เอาอีก ก็คือ2หลักรวบก็คือให้ห่างจากหลักกลางนะคะฝั่งละ4ฝั่งละ4นะ ฝั่งละ4พออีกแถวหนึ่งก็ถักเห็นไหมคะ1ต่อ1นี่1ต่อ1อันนี้บุภาขึ้นมาด้วยบุภาไม่เอาแขนยาวมากเนาะ ไม่เอาแขนยาวมากบุภาขึ้นมาทำตอนนี้ค่ะรวบเนี่ยค่ะ3 3 3 3ครั้งอันนี้1 2 3 3ครั้งแล้วพอแขนเราได้เล็กเล็กแล้วพอดีแล้ว เราก็ถักไปธรรมดาเลยค่ะถักธรรมดาอันนี้วิธีทำให้แขน เล็กนะคะแขนเสื้อเล็กนะ แขนเสื้อเล็ก เนี่ยค่ะสังเกตว่าตรงนี้ถ้าเราเล็กจากตรงนี้ไปเราจะใส่ไม่ได้ถูกไหมคะตรงท้องแขนเรา ก็ค่อยค่อยลดอันนี้คือการเรียกกันลดค่อยๆลดนะคะค่อยๆลดนะ มันก็จะลดลงพอลดลงพอเราแขนเราคิดว่าเราพอดีแล้วตรงแขนเนี่ยนะตรงพอดีแล้วเราก็พอแต่ถ้าเราจะเอาแขนเล็กเราก็ลดลงไปก็ได้ค่ะมันก็ จะสวยอันนี้บุภาแขนใหญ่นะแต่ใส่แล้วพอดีแต่ว่าต้องไม่คับมากนะคะ ถ้าคับมากแล้วเราใส่เราจะอึดอัด เนี่ยค่ะวิธี คือถักเสื้อตัวนี้ก็หาวิธีอยู่ทุกทีที่เป็นลายถ่วงๆที่เป็นลายตาข่ายค่ะลายตาข่ายมาทำวิธีนี้ก็ได้นะคะถ้าใครจะเอาแขนเล็ก แต่ตัวอื่นนะบุภาเอาแขนใหญ่แบบถ่วงๆเนาะ อันนี้คือวิธีทำแขนนะมาแนะนำ ดอกไม้นี่ก็ไม่ยากค่ะดอกไม้ก็ถักก็น่าจะหลายคนทำเป็นนะก็ทำซ้อนกันแค่นั้นเอง ทำรอบแรกก่อนรอบสองก็ถักโซ่สักโซ่ เนี่ยค่ะทั้งใต้แล้วเราก็ถัก ขึ้นมาแล้วก็มาผูก ก็สวยดีค่ะมัดผูกแค่นั้นเอง อันนี้ก็ ทำโซ่ถักกลับไปกลับมาเป็นโบเนี่ยค่ะ ลาย แขนประมาณนี้สวยสวยนะคะ ถ้าเอายาวกว่านี้บุภาว่ามันจะไม่สวยไอ้เสื้อตัวนี้ที่จริงต้องเอาเป็นแขนกระดิ่ง แขนสั้นกว่านี้ก็จะสวยค่ะแต่ด้วยที่แขนเป็นแผลเป็นเนาะ ก็เอามาปิดมันครึ่งทางปิดมันนิดนึง นะคะ จะดูว่าสวย ก็คือใส่พอดี ตอนถักเสร็จนะคะก็ไม่ได้ลองนะเสร็จเมื่อคืนนี้เอง ปั่น <laughs> ด้วยกระโปรงมันถักไปมันยาวๆเนาะมันยาวเพราะบุปผาสูงไงค่ะตัวยาวกว่าจะเสร็จกว่าจะได้ทำไมไม่เสร็จสักที ทีนี้ว่าไหมหมดพอดีค่ะได้แขนพอดีคือไหมเนี่ยหมดพอดีก็เลยได้แขนแค่นี้ไม่เอายาวกว่านี้ ก็ถือว่าสวยค่ะสวยในระดับหนึ่ง ตัวนี้ถ้าขายบุปผาขายแพงนะ ขายแพงแต่ว่าคงถ้าเป็นคนที่หุ่นดีๆนะไม่มีพุงนะ ชุดนี้มันจะสวยมากเลยแหละแต่ทีนี้บุปผามันมีพุงมันก็เลยคุมเหมือนคนท้องไปหน่อย แต่ว่า เราอยากใส่เราก็ใส่ค่ะก็ไม่ได้อะไรเนาะ เนี่ยค่ะมาแนะนำท่านผู้ชมว่า ชุดที่เราถักเนี่ยค่ะมัน ก็สวยได้เนี่ยค่ะ จากลายนี้จากเสื้อของเขานะเราก็มาประยุกต์เนาะสีเนี่ยค่ะ เนี่ย ของเขานางแบบเห็นไหมคะนางแบบเขาอ่อนแอนนะหุ่นเขาไซส์ S อะแต่ของเราเนี่ย XL อะ XXL ด้วยซ้ำไป XXL เนี่ยค่ะ นะมันก็เห็นมันก็แบบ เนี่ยค่ะลองไปทำกันดูเนาะเป็นชุดคือเราก็ประยุกต์จากของเขาค่ะเราก็คงทำบางทีก็ไม่ได้เหมือนเขาทีเดียวเพราะว่านางแบบเขาหุ่นเล็กแต่ว่าเราหุ่นใหญ่แต่เราอยากใส่ ประมาณลายแบบนี้เพราะมันถักง่ายค่ะไอตัวบนเนี่ย มันแค่พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะแล้วก็ดึงเลยนะคะไม่ได้สองขยักนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วดึงดึงดึงเลยค่ะมันก็จะเป็นหลักสั้นๆนะหลักสั้นๆแต่ด้วยที่ไหมมันเป็นมันๆนะพอถ่ายมันก็จะสวย จะเป็นไหมอันนี้คนละเจ้านะคะสีฟ้านี่อีกเจ้าหนึ่งสีฟ้านี่จะแพงหน่อย สีฟ้าอ่อนเนี่ย จะถูกหน่อย แต่ว่าคนละยี่ห้อกันค่ะแต่รู้สึกว่าจะเป็นไหมอินโดเหมือนกันคนละยี่ห้อเส้นเท่ากันค่ะเส้นเท่ากัน เนื้อก็โอเคแต่อาจจะด้วยเป็นสีฟ้าอ่อนมันก็เลยแบบไม่เห็นเป็นเงาแต่สีฟ้าเนี่ยสวยสวยอยู่แล้วค่ะเพราะบุปผาถักอีกตัวหนึ่งก็สวย เนี่ยค่ะมาแนะนำท่านผู้ชมลองทำกันดูเนาะแบบคือบางทีเราอย่าไปทำแบบมันยากมากค่ะถ้าถักลายยากมากมันกว่าจะเสร็จมันช้ามันไม่ได้ใส่ <laughs> เอาไหมเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะไหมเส้นเขาเรียกสีพายนะสีพายเส้นใหญ่ๆเนี่ยถักเป็นชุดกระโปรงเนี่ยบุปผาว่าสวยนะ ถักออกมาแล้วมันโอเคอะใส่ไปไหนๆแบบโอเคเลยอะ มีแต่คนชมนะมีแต่คนชมก็ใส่แล้วก็หาซับในที่มันไอ้นี่หน่อยนะให้มันเข้ากัน ค่ะลองถักกันดูเนาะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ4วันที่ผ่านมาเนี่ย คือที่ไม่ได้ลงคลิปก็นั่งปั่นตอนนี้นะคะคืออยากให้มันเสร็จอะอยากให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่าง วันนี้ก็ได้ใส่สมใจนะมาฝากท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเห็นคลิปบุปผาดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะระวังโควิดนะค่ะสวัสดีค่ะมีความสุขทุกคนค่ะ